สวัสดีจ้ากลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้า กับช่องสำเพ็งพาเพลิน มื้อนี้ สาวบุญเพ็งก็สิมาอัปเดต ผักหน้าหนาวล่ะพี่น้อง ว่าสาวบุญเพ็งปลูกอีหยังแหน่ อันนี้ก็สิเป็นบักทั่วป่า แปลงเก่าเด้อพี่น้องเด้อ บักทั่วแปลงเก่าก็สิวายแล้วล่ะ แต่ว่าก็เก็บ ได้มื้อละ40-50 บาทอยู่พี่น้อง กำลังสิรื้อออกใหม่ ก่อนอื่นก็ฝากขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาชม มาติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ สาวบุญเพ็ง อันนี้ก็สิเป็นบักเขียเด้อพี่น้อง ยาวอดลาด ตรงนี้ป้าบักทั่วแปลงเก่ากำลังสิโละ สิโละแล้วก็สิปลูกบักเขีย บักเขียแล้วก็บักเขียเลนพี่น้อง อันนี้บักทั่วเอ้ยบักเขียกำลังสิเป็นหมากพี่น้อง เก็บกินแล้วล่ะ เที่ยหนึ่งสองเที่ย หมากมันเป็นหน่วยเป็นหมาก แปลงยาวอดลาดเลยพี่น้องกำลังงาม มันเป็นบักเขีย บักเขียผสมทั้งข้างกบทั้งบ่ข้างกบพี่น้อง สาวเพ่งหลงว่า มันเป็นบักเขียสองสายพันธุ์ ก็เลย ปลูกจักยังเป็นยังปลูกลงไปเลย นี่เป็นหน่วย กำลังสิเป็นหน่วยเป็นดอกพี่น้องงามงาม มองที่ว่างๆนี่ก็สิปลูกบักเขีย หื้อออก หื้อบักทั่ว ออก อันนี้ก็สิเป็นผักกาดดอกเอ้ยผักกาดห่อ มันห้อยหมาเลยพี่น้อง หมามันติดสัตว์ มุนเบิดผักก็ได้ โซนนี้ก็สิเป็นกะหล่ำ กำลังงามกำลังห่อพี่น้อง กะหล่ำ กำลังสิห่อ นี่ก็บักเขียแกมๆกันปลูกไปพี่น้อง ปลูกใส่ทิ่มไป ต้องคิดอีหยังมากมายปลูกไปเลย อันนี้ก็บักเขีย อันนี้กะหล่ำ เทิงหญ้าจักหญ้าจักหยัง เทิงบักพริกเทิงผักอีตู บักเขียเลน กำลังสิใหญ่ อันนี้ก็สิเป็นบักเขียเลน ว่าสิเอาลงนี่แหละแปลงป่าบักทั่วเก่านี่ก็จักสิจั่งใด คือมันสิเป็นเชื้อราล่ะนี่ อันนี้ก็บักเขียเลน กำลังใหญ่กำลังงาม ปุ่นก็สิเป็นป่าบักทั่วพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง แปลงข้างใต้ พ่อใหญ่เพิ่นกำลังเฮ็ดข้าง ไอ้บวบงูอยู่ บักทั่วป่าใหม่พี่น้องกำลังเป็นหมากงามงามไปพี่น้องไปเบิ่งไป เดี๋ยวสาวบุญเพ็งก็สิพาไปเบิ่งใต้ล่ะพี่น้อง ว่า พ่อใหญ่เพิ่นเฮ็ดข้างบวบงูจั่งใด ไปพี่น้องไป มาถึงแล้ว แปลงที่สาม พ่อใหญ่เพิ่นกำลังมัดข้างไอ้บวบงูอยู่พี่น้อง ไปเข้าไปเบิ่งพี่น้อง เอ้าพ่อใหญ่ทักทายพี่น้องคนเนี้ย
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อใหญ่เพิ่นกำลังสิเฮ็ด
เฮ็ดข้างกันบวบงู เฮ็ดข้างบวบงูพี่น้อง เนี่ย เป็นสวนผสมผสานพี่น้อง สวนผสมผสานระหว่างบวบงูกับพริก แต่ว่าบวบงูนี่ก็อยากที่อยู่ ว่าที่ถอนออกอยู่ ว่าที่ถอนออกเพราะว่าอาจจะที่โพด แต่ว่าพริกนี่มันเป็นผลพลอยได้เนาะพี่น้อง ผลพลอยได้ที่ว่า เฮาปลูกพริก แล้วข้างบนเฮา ก็บ่ให้เปล่าประโยชน์เสียประโยชน์พี่น้อง มันเพิ่งผ้าใส่กันพริกบางเทื่อมันต้องการห่มคือกันพี่น้อง ถ้าเฮาได้เก็บพริกเฮาก็สิได้เก็บบวบงู พร้อมๆกันไปลงตลาด แปลงนี่ก็อยู่ประมาณ2 งานบ่
สองงาน
แปลงนี่ก็อยู่ประมาณ2 งานพี่น้อง นี่ขั้นตอนกำลังเฮ็ด ข้างอยู่ เพราะว่าสำเพ็งพาเพลินนี่ ค่อนข้างที่อึด ไม้บ่ค่อยมี ปกติอันข้างบวบงูเขาเจ้าอันเพิ่นก็ใส่ไม้ใส่ห้าวนั่นล่ะใส่ไปตลอดแต่ว่าของสำเพ็งพาเพลินนี่
ไม่ใหญ่กว่านี้
ใส่ตะข่ายลองเบิ่งว่ามันสิใส่ได้บ่แต่ว่ามันแข็งแรงนี่พี่น้องเพราะว่าเฮาตึงหน้าตึงหลังยึดหน้ายึดหลัง เนี่ยพี่น้อง เห็นบ่ถึงมันสิน้อยก็จริงแต่ว่าแข็งแรงพี่น้อง ตอกเป็กยึดหน้ายึดหลังก็เปรียบเสมือนคือจังเขาเฮ็ดเฮียนสร้างเฮียนล่ะพี่น้องสร้างเฮียนแรกๆก็มันก็ยวบเงียบยวบเงียบยวบเงียบคือจังมันสิบ่อยู่นี่ บัดนี้ยึดหน้ายึดหลังตึงซ้ายตึงขวาไปมันก็มั่นคงแข็งแรงคือจังคล้ายๆเฮาเฮ็ดเฮียนล่ะพี่น้องตอนแรกก็คิดว่ามันสิบ่อยู่นั่นล่ะ แต่ว่าตึงไปตึงมามันก็เข่งมันก็แข็งแรง เอาพี่น้องเอาพอหอมปากหอมคอคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สิอัปเดต อิหยังก็ ให้พี่น้องชมให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องก็คอยถ่ายชมถ่ายเบิ่งถ่ายติดตามเบิ่งเอา อ่ะคลิปนี้ก็สำเพ็งพาเพลินก็สิขอจบไว้ส่ำนี่ล่ะ ฝากพี่น้องฝากกดแชร์กดติดตาม ถ้า คิดว่า มีประโยชน์พี่น้องก็กดถูกใจกดไลค์ให้แหน่พี่น้องเด้อ
ถูกใจ
เอา ฝากซ้ำนี่ล่ะพี่น้องกราบขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า